โอเค ไปรออันนี้รอบ8ทีมเลยเตะ2เกินครึ่งละ10 นาทีขันนอกผ่านรอบนี้ไปได้ที่เข้ารอบที่ทีมรอบที่ทีมมันมีถ้วยการันตีมาให้แล้วเพราะฉะนั้นแบนนี่เอาให้ได้ เด้อไปกันเลยเด้อ ว่าจะได้มาเนี่ยบ่ง่ายๆได้ว่ายกเลิกไว้จักแมตช์แล้วว่าจะนัดหมู่กันได้เอาเฮ้มันคุ้มค่าอย่างเต็มที่บ่เป็นเสียงนกหวีดจะอยู่เล่นซอยกันเฮ้ย สักกี่ทีมเฮ้ย มันใจตัวของอีเมล
สำหรับคู่นี้นะครับ
เรายังออกสนาม
ด้าน E-MENG หรือ E-MENG SC นะครับจะพบกับ หอพักหวานเย็นนะครับ
ไอ้ขาท่าลูกนี่
ครับ พวกลุงยิงไทยแบบไหนครับสู้เอา
แล้วถ้า
ลูกเด็กนักเรียนเก็บให้แม่หน่อยลูกไปเก็บขวดหน่อยครับเก็บออกไปลูกเก็บออกจากสนามนะ
วิ่งทุกตัวแล้ว
อ๋อเดินทางมาจากทางเดียวกันกับพระอาจารย์สั่งลุยนะครับกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ ครับเก่งมากครับเก่งมากลูกไปช่วยเพื่อนโอเคเก่งครับเยี่ยม
ใครสามารถเข้าไปได้ก็ การันตีมีถ้วยพร้อมรางวัลให้แน่นอนครับสำหรับรอบ4ทีม
จ้า
โตโตผม
ดีดีดี
โอ้ ผมหัวก็จะเฮ้ยตัวจะบังกว่าอีเมีย
หลังเขาหลังเขา
เปิดเอาบอลนะครับใจเย็นลูกใจเย็น ฟ้าฟ้าฟ้า
เฮ้ยตัวหลังมันตัวหลังให้ดีเฮ้ยเข้ามองเฮ้ยเข้ามองเฮ้ยเข้ามองเฮ้ยเที่ยว
โอ้ยป้า
เที่ยวระว่างเขาเล่นลูกหัวเที่ยว
ไปนะเสียไปเนี่ยเสียไปอ่ะ
บีบใส่กันบีบใส่กัน หลังได้หลังได้หลังได้เด้อ จาน
เอาได้ครับเราได้เราได้เราได้
ถอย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 
บอมเลยบอมเลย
เขาเล่นลูกหัวอากาศเฮ้ยเขาเล่นลูกอากาศระวังด้วยเฮ้ย
โอ้แรงแรงไม่ลูกไม่
หำควาดเอาหำ
บอกกันบอกกัน
ตามทุกตัว
หลังเข้าหลังเข้าออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลย กลางกลาง เปลี่ยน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 
เนี่ย
อุ้ย
ไปไปไป
มันอยู่ไหนวะ
ถึงถึงถึง ไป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 
ใจเย็นลูกใจเย็นบอกกันลูกบอกกัน
ไม่เจ็บตา
ถึงก่อนถึงก่อน เต้นดึงไปเลยเต้นดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลย กันอ่ะ แต่ก่อนแต่ก่อน นี่นิดเดียว
เอาได้เอาได้เอาได้บอลทัดบอลทัด
ตัวหลัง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 
ป้า โอ้ย ไม่ลูกเอาไม่ไม่ไม่
ตกถึงบ่ตกบ่ตก ไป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 
ไม่ครับเอาไม่อะไรลูก ดีแล้วอาชีพลูกอาชีพอาชีพ
เก็บเรียนเก็บเรียน
โอ้ไม่ถึง
สู้ไหมที่ว่า
ถึงแน่กันถึงแน่
โอเค
เน่หลังเขาเน็ต การเปิดเลยเปลี่ยนเลย แม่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 
มาลูกเอาไม่ไม่ไม่ดีแล้วดีแล้ว
เจอ
เที่ยวเที่ยวระวังตัวเที่ยวต่อเขาเปิดมงเขาเปิดมง
เบียมเบียมไปเบียม
การลงเนี่ยการลงอีกกัน เฮ้ยบางตัวดีเขาเปิดมองให้เที่ยวเที่ยวอย่าห่างเที่ยว อย่าห่างอย่าห่างเลย
เมียงมันเล็ก สมอง
บุ๊ก พี่บุ๊กพี่บุ๊ก ดีดีดี
ทัด
ไม่
ใต้ติดหัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก
ตัวพี่
โดนมองโดนมองเฮ้ยระวังด้วยเฮ้ย ตัวหลังอ่ะตัวหลังอ่ะเน็ต
เจาะเจาะ โอ้ย อะไรบี โอ้ย เอาไหมลูกเอาไหมใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว ใจเย็นใจเย็นลูกเอาไหม พี่ฟ้าพี่ฟ้าจัดจัด
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมกัดเอาไหม
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมดีดีดี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเซ็ตขึ้นมาเฮ้ย
ประกบประกบ
ใกล้ตัวใกล้
ดีมากดีมากไปเลย
กลางกลางนะ
เก็บเหรียญหามเก็บเหรียญ
เร็ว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 เฮ้ย เร็วเร็วเลยเฮ้ย
เนี่ยไว้
อย่านะ
ตามเต้นตาม
พี่เบียร์ไป
พี่ฟ้า
ไปเลยพี่ฟ้าเร็วพี่ฟ้า
เอา อาจารย์ โอ้ย ฮะ
เอียงวะ กูยังงง
บุกยิงเลย
กำแพงกำแพงกำแพง นอนกำแพงก็นอน
เหยียบบอลมันบ่วะ เหยียบคนกูจังก่อยโต โตยังก่อน
การเอาตัวนู่นการนู่นนู่นเสาสองนู่น
แม่ปาลี
อาชีพลูกอาชีพเต็มที่เต็มที่ลูก
บโดดเด้อบโดดเด้อกำแพงบโดดเด้อ
ได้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 
เดิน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 
ไม่เป็นไรลูกเอาไหมเอาไหม
อาจารย์
เป็นไรลูกเอาไหมไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนออกมานี่
ไป
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเลนเที่ยวเลนเที่ยวเลน
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ตาม step ตาม step ไม่เป็นไร
เที่ยวเที่ยวเที่ยวประกันเที่ยวประกัน
ประกบลูกประกบประกบ
ไอ้ตก
โดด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  เน็ตขอบอลเน็ตยิงเลย
ประกบประกบประกบ
ไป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 
ไปใช่ใช่นี่เป็น ใช่หัวแล้ว
ตัวหลังนะพี่เอ็ม
ปิดปิดปิด ทุกตัวทุกตัว
ถึงถึงถึง
ไปไปไป
ที่ว่าตรงไหน
เอาบอลลงลูกเอาบอลลง
แทงเลยทีบากเลย
พี่บุ๊คอย่ามานะ
ขอโทษเพื่อนด้วย
พี่บุ๊คพี่บุ๊คไป
เที่ยวเที่ยวเปิดมองแล้วเที่ยว
เลยพี่
โอเคโอเคลูกโอเคเอาใหม่ลูกใหม่ใจเย็นๆครับ
อยู่นี่อยู่นี่สีไปพุ่น
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
ถึงแน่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 ใส่กัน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 
อยู่นี่เยี่ยม ไปเลยลูกอยู่นี่ไป
ตัวสาวสองเฮ้ย
โอ๊ย
เดิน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 เลยเดิน
เอาใหม่เอาใหม่
เบียร์อย่ารอบอล
เอาเข้าไปใหม่
เออ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นดีแล้วดีแล้วเอามาลูก
โดดโดด ทิวทิวเล่นทิวทิวเล่นทิว
ตรงนี้ไงต่อ เราจะมึงไป
น็อตน็อตขึ้นไปขำเลยน็อต
ฟีฟ่าเลยฟีฟ่าฟีฟ่า
ใคร
คว้าคว้าคว้า ไปพี่เขาด้วย
เที่ยวเที่ยว ดันเลย ขวาได้ขวาได้
เก็บบอลให้ได้ก่อนนะลูก
ถึง หลังเขาหลังเขา
เดี๋ยวไป